เรียกได้ตอนนี้วิกฤตอย่างหนักสำหรับอุทกภัย น้ำท่วมหนักในพื้นที่ 5 จังหวัดภาคเหนือ เชียงราย น่าน พะเยา แพร่ สุโขทัย ที่ต้องจับตามองเกาะติดสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องทำให้หลายภาคส่วนเร่งเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ และอยู่ดีๆก็เกิดดราม่าขึ้น เมื่อมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ในเชิงแซะชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วม จังหวัดน่าน โดยระบุข้อความว่า
พวกคนน่านเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ ฟ้าดินเขาลงโทษเมืองคนบาปค่ะ ตั้งหน้าตั้งตาแบมือขอข้าวสารอาหารแห้งเถอะค่ะ อย่ามายุ่งกับดิฉัน
นั่นทำให้ชาวเน็ตเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก ทำให้เข้าไปวิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก ทำให้ล่าสุด โพสต์ดังกล่าวถูกลบไปแล้ว นอกจากนี้ ชาวเน็ตยังได้แคปข้อความที่ผู้ใช้บัญชี Facebook รายนี้ เข้าไปแสดงความคิดเห็นในไลฟ์สด ช่วยน้ำท่วมที่จังหวัดน่านอีกด้วย โดยได้ระบุว่า
น้ำก็ไม่ได้ท่วมมาก คนน่านจะเอาของบริจาคไปขายต่อหรือเปล่ารู้ทันนะคะ
และต่อมาก็ได้มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นตอบกลับว่า
จิตใจทำด้วยอะไรคะโตมาแบบไหน ใช้สมองส่วนไหนคิดได้แบบนี้คะ หูหนวกตาบอดหรือเปล่าคะ ถูกเลี้ยงถูกสั่งสอนมายังไง ทำไมเป็นคนมีความคิดแบบนี้ ไม่น่ารักเลย ญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้ช่วยกันดูแลด้วยนะ นิสัยแบบนี้เป็นอันตรายต่อสังคม ป้าหนูเป็นคนจังหวัดน่านโดยกำเนิด ขอให้ป้ามาดูค่ะว่าน้ำมันสูงขนาดไหน ไม่ช่วยก็อย่ามาพูดแบบนี้ จิตใจทำด้วยอะไร รู้เลยว่าถูกเลี้ยงมาแบบไหน
และอื่นๆอีกมากมาย